อ่ะอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายเจ้าของ อยู่ไกลก็เด้อเดี๋ยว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 ย่างไปหาเจ้าของก่อน <laughs> บอกว่าให้ถ่ายเห็นเจ้าของสองอ่ะเดี๋ยวเจ้าของสองย่างมาแล้วย่างมาแล้ว <laughs> ตามประสาสองผัวเมีย <laughs> ย่างไปใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอยู่ทุ่งนาเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนเซาจ้ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสามทุ่มจ้ะ ประมาณสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่มนี่แหละ แล้วก็หักก็มาเซาตอนสิบโมงครึ่งจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆแล้ว มันก็เซาแล้วจ้ะ ก็เลยลงมาทุ่งนา พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาจ้ะพี่น้อง จากที่บ่เคยมีน้ำในทุ่งนา มามื้อนี้นี่ น้ำเต็มล้นไห่ล้นคันจ้ะพี่น้อง คันนาจนฮอดสิขาด อืม เป็นตะตึกปลาซะเด้ ทางน้ำบ่ได้ถือสะดุ้งลงมานำ ถือสะดุ้งลงมานำมาตึกปลาซิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาเนาะจ้ะ ฝนตกเช้าและเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง มืดมาอีกแล้วผูกมืดมาอีกแล้ว วันนี้สงสัยสิตกมืดมือ ตกแต่เมื่อคืนนี้หักกะเช้า ตอนนี้ก็ เป็นสิบเอ็ดโมงแล้ว ตกตั้งแต่สามทุ่มคืนนี้เนาะ หักกะเช้าว่างสิบโมงครึ่งนี่มั้ง ครึ้มมาอีกแล้วสงสัยสิมืดมือแล้วมื้อนี้ น้ำนาให้นี้แต่เก่าบ่มีน้ำจักเทื่อ มื้อนี้ล้น น้ำจนล้นไร่ล้นคัน เขียวขจีคักก็ได้พี่น้อง เขียวงามเลย เอาเอาวอร์มออกเนาะ อุตส่าห์สิแต่งตัวว่าฝนสิบ่เซาว่าสิอยู่เรือน ผัวชวนลงมาทุ่งนาก็เลยได้สภาพแบบนี้ล่ะ <laughs> ทีแรกว่าโอ๊ยบ่ได้ไปไสดอกฝนตกอืมสินอนก็เลย แต่งตัวแหน่ทาทาปากเขียนคิ้วแหน่ผัวชวนลงมาฝนเซาเลยไปลงทุ่งนา อืมกะสภาพนี้ล่ะลงทุ่งนา ถอดอีโมงให้เบิ่งเมื่อกี้นี้ใส่อีโมงเนาะ <laughs> เฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้อง เป็นทั้งแม่ค้า ทั้งชาวไร่ชาวนา เป็นทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง เพื่อการอยู่รอด <laughs> คนเราต้องอยู่ได้ทุกสภาพแวดล้อมจ้ะพี่น้อง ชีวิตถึงสิอยู่รอด งามบ่พี่น้องวิวข้างหลัง เขียวขจี นั่นคือ เจ้าของนากำลังย่างมา <laughs> หาเลาะปานกันนาอยู่ เฮามาถ่ายรูป คนนั้นมาบ้านคันนาส่วนเมียลงมานำ เมียมาหาถ่ายรูปโอ้เหลียวเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขาเห็นเขาสิว่าผีบ้าฮะ มาถ่ายรูปตรงนา เพราะว่ามันมันเป็นถนนสองฟากฝั่ง นาทุ่งนี้มันเป็นทุ่งหมูใหญ่เนาะ มันก็เลยมีถนนสองฟากฝั่ง มีถนนฝั่งนี้แล้วก็ถนนฝั่งนี้จ้ะ เดี๋ยวเห็นถนน เห็นบ่ถนน กำลังกำลังจม เจ้าของนากำลังจม อันนี้คือเจ้าของนา <laughs> เว้าผิดเนาะเฮาคือเจ้าของนา ผู้นั้นเป็นผู้เฮ็ด เออ คือ <laughs> เวลาขายข้าวได้เงินมา คนนี้เป็นคนเก็บ <laughs> อ่าถ่ายถ่ายถ่ายเจ้าของ <laughs> อยู่ไกลก็เด้อเดี๋ยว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 ย่างไปหาเจ้าของก่อน <laughs> บอกว่าให้ถ่ายเห็นเจ้าของสองอ่ะเดี๋ยวเจ้าของสองย่างมาแล้วย่างมาแล้ว <laughs> ตามประสาสองผัวเมีย <laughs> ย่างไปใส่ <laughs> อ่า มีกบม่วงนำเด้อ มีกบม่วงกบมีนำเด้อ เห็นว่าเป็นคนแบบนี้ก็มักปลูกมักผังเด้อพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีหมดเด้อในเฮือนนะ ปลูกไว้กินเกือบทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างอย่างเดียวที่ยังไม่มีคือต้นทุเรียน เพราะว่าเจ้าของมากินทุเรียน แค่ได้กินทุเรียนก็เวียนหัวแล้ว <laughs> ไปใส่มาเข้ากองก่อน โอ้ยยันมักเสียมคอหัวคนดิ โอ้เขามาตึกสะดุ้งพี่น้องบ่ให้มาตึกเด้อนาเฮาเดี๋ยวกูเข่าเฮาสิมุน <laughs>
มีค่าบกพร้าวอย่างนี้
อะไรอะไรไปเบิ่งหรือยังคันนั้นน่ะ มันเสียงน้ำอ่ะอยู่ยังมันคันขาดคันถึงนี่ ครับสั่ง เอา <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปเบิ่งคันนาไปเบิ่งทางน้ำเลย กกม่วงปลูกได้ปีเดียวพี่น้องใหญ่ไวบ่ ม่วงนี้ปลูกเม็ด
นี่ตายสองคนเนาะ
มันตายต้นหนึ่งมันตายต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นหมากมี่ ต้นหมากมี่หรือต้นขนุน ลูกชายบอกว่าพี่แม่ให้ปลูกต้นหมากมี่หลายๆปลูกไปเฮ็ดหยังลูกชายบอกว่าปลูกเอาไว้ไปเฮ็ดพินโอ้ยจักซาดใดปีใดมันสิได้เป็นต้นใหญ่มันสิได้ให้ให้เพิ่นเฮ็ดพินเนาะ <laughs> อันนี้ปลูกได้ปีเดียวแล้วจ้ะ ปลูกปลูกเม็ด มันตายไปต้นหนึ่งไหม ตรงนี้แหละนี่ มันอยู่ตรงนี้แหละเนาะต้นน่ะตายไป มันล้นคันเลยบ่เล็กล้นทางเลยบ่ ฮะ ดินมันอ่อนๆเนาะฝนตกแห้งมันเป็นดินทราย ย่างนี่บวมเลย อันนี้ต้นมะม่วงแก้วเมื่อกี้นี่ต้นม่วงไข่เนาะเลยต้นม่วงแก้วกันเนาะต้นม่วงไข่อยู่ปุ๊ อู้ยตกขนาดบัดนี้ นั่นก็ตกมันมักมี่นะ ดินมันอ่อนเนาะแต่ก็มันแข็งขนาดนี้นะ เสียงน้ำอะไรมาจากไสมันคือดังจวกจวกจวก
มานี่ ดู
ทุกวันเป็นพ่อค้ามื้อนี้มาเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรดีเด่น
อ่าเกี่ยวเข้า
อันนี้ น้ำ น้ำในสวนมะพร้าวพี่น้อง จากที่มันแรงแรงบัดนี้ฝนตกมาเบิ่งน้ำในสวนมะพร้าว อุ้ยอุ้ย ใส่อีบูทมาอยู่ใส่อีบูทมาอยู่ไม่เป็นไรถ้าน้ำไม่ท่วมอีบูท
ของเขาจะพามัน ของเขาจะเขา
อันนั้นคือเจ้าของสวน <laughs> หกแต่ได้พี่น้องเลยหญ้าบริษัทปีนี้บริใส่ปุ๋ยเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะใส่แต่เศษอาหารที่เอามาจากร้านนะคะ
มีหัวนาคนดาว
อย่าไปจับมัน
ไม่เหรอ
อย่าไปจับมันมะพร้าวนะเบิ่งกว่า โอ้ยให้มันจับไปหลายก่อนก็บ่ได้ บิดกินแล้วพู
กินดาบ
ห้าปีได้กินจ้ะพี่น้องห้าปีได้กินจริงๆอ่า
เนื้อมันกำลังใหญ่ กำลังกำลังกำลังดก
เป็นหมากแล้ว
ถ้าจะต้องคุณ ออก
ตัวนี้ยังบ่เปลี่ยนจ้ะยังบ่เป็นหมาก เพราะว่ามันบ่พร้อมกันเนาะเลยเนาะมันตายเขาก็เอามาแซมนำ
มาตัดหญ้ากัน
อืมอู้เบิ่งน้ำพี่น้องพี่พี่ เมื่อวานมันแต่เก่ามันไม่ได้มีน้ำเด้มันมันแห้งแล้งแต่วันนี้น้ำท่วมไม่เป็นไรต้นมะพร้าวหางแห้งมากน้ำอันนี้ก็ต้นหมากสาระอินโดแต่มันมีเวลามาตกแต่งปรับปรุงมัน
ขยะเศษอาหาร
เห็นบ่ ขยะเศษอาหารเราเอามาใส่ อู้หกกระแต่พี่น้องเอ้ยจักสิพาย่างไปแล้วละเบิ่งหญ้าคาผู้คงบ่ได้ตัด
ติดแต่สูงทางขึ้น
อู้อู้อู้ น้ำ ผู้หญ้าคา แล้งยาสิมาตัดทำความสะอาดสวนแน่ผู้ ว้ายย่างไปบ่ได้เมื่อย
โอ้โหเป็นซองเป็นซองมะพร้าว
<laughs>
มันคุก
มันเป็นแซงแล้วแต่เราก็ไม่อยากย่างไป
สิตัดบ่ได้ที่
มันสิตัดได้บ่พี่น้อง
พร้าวมันหก ไปไปย่างไปบ่ได้
ย่างไปบ่ได้กัด
ขี้เข็บไม่งอตอด
อืม เบิ่งซำนี้ละยามมันมีฮอตอนาคอนดาพุ่นละ มันหกหลาย หน้าแล้งนี่เฮาสิมาตัด
ย่างไป
มาตัดหญ้า อู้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  น้ำพี่น้องเอ้ย สิล้มจะดอก
น้ำท่วมสวนครับ
น้ำท่วมสวนมะพร้าวข่อย
น้ำท่วมสวนมะพร้าว
โอ้ยถ้าแม่ตกมาสามมื้อนี่เบิ่งเอามันพี่น้องเพียงแงวพุ่นละขนาด ตกมันเมื่อคืนนี้ยัง ตกตั้งแต่
น้ำท่วมสวนมะพร้าว
สามทุ่มเนาะสามทุ่มฮอด สิบโมงครึ่งน้ำยังหลายซ้ำนี้
เอาเอา เอาไปซีมหน่อยหนึ่ง
เอาไปซีม กินหลายเถื่อแล้วซึยังไปซีมอยู่โอ้ยน้ำเข้าอีบูดบัดนี้น้ำล้นเข้าเกือบบูด
พวกพวกพร้าวกำลังติดงามขนาดเลย
โอ้ย น้ำเข้าเกือบบูด
พวกมันตายพวกนี้ไม่ตาย
พอสำเนียงเนาะจ้ะพี่น้อง
เช็คขยะได้ก่อนนะเนาะ
ได้ลม <laughs> รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้นำด้วยจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย